มาได้ไงเนี่ย อะไรมาส่งเนี่ย เออ อะไรอ่ะ อ๋อ สั่งไว้นี่เอง โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกอล์ฟตกปลานะครับสำหรับวันนี้ก็เป็น รีวิว อี พี ที่ สามสิบสาม นะครับ ซึ่งเราก็เดินทางถึง สามสิบสาม อี พี กันแล้วนะครับ ใน อี พี ที่ สามสิบสาม เนี่ย ผมก็เรียกว่าด้วยความบังเอิญนะ หรือว่าความพยายามการหาไม่รู้นะครับ ก็เลยได้ไปเจอกระรอกตัวหนึ่งเข้านะครับ ซึ่งเป็นรอกที่ผม ชอบอยู่แล้ว ยี่ห้อนี้นะครับ ชอบอยู่แล้ว แล้วก็ในประเทศไทยน่าจะยังไม่มีขายนะครับ ในตัวนี้ ย้ำนะครับ ผมไม่ทราบนะครับ แต่เท่าที่ผมดูมายังไม่มีขายนะครับในไทย นะครับ ผมก็เลยสั่งไปจากต่างประเทศนั่นเอง ต่างประเทศ เทศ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 นะ เหลืองอ่อยเลยครับ เราก็จะมาแกะพร้อมๆกันนะ ว่าเจ้ารอกตัวนี้มันคือรอกอะไรนั่นเองนะครับผม อ่า แต่ก็ก่อนที่จะไปเข้าการแกะ unbox ผมก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ และขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ โอเค สำหรับการรีวิวรอกนี้เป็นรอกDAIWAนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ยัง สนใจนะครับในการสั่งรอกนะครับเป็นรุ่น Wind Runner นะครับ ของ ซี ไน นะครับผม อ่า อันนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับผม นี่ นะครับ รุ่นนี้นะครับ ที่หน้าตาออกคล้ายๆเรียบร้อยเลยนะครับ ก็สามารถ สั่งกันได้นะครับผม นะ สั่งกันได้เลยนะครับ คุยกันก่อนนะครับผม จะมีหลายแบบนะครับ นะมีหลายเบอร์ สองพัน สองพันห้าร้อย สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะครับ ใครสนใจเบอร์ไหนก็ติดต่อกันไว้ได้นะครับผมในช่องทางเพจหรือว่าจะเป็น Facebook Messenger หรือว่าจะช่องทางการคอมเมนต์ ผมก็จะให้ลิงก์เพจเพื่อติดต่อไปยังเพจผมนั่นเองนะครับ ในการ สั่งซื้อนะครับ ซึ่งการสั่งซื้อเนี่ย ก็จะใช้เวลาระยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับผมก็โปรดรอกันด้วยนะครับเงื่อนไขในการสั่งซื้อนะครับ ก็คือสั่งแล้วโอนเงินไว้ก่อนนะครับผมอ่าแล้วก็ที่เหลือผมจะจัดการให้หมดเลยนะครับ ตั้งแต่ อยู่ที่ต่างประเทศยันส่งมาที่บ้านหน้าประตูถึงมือท่านเลยนะครับผมโอเคนะครับโอเคงั้นเราก็ไปเข้าเรื่องกันของเรากันก่อนดีกว่าโอเคครับเราไปสู่การ unbox เจ้ารอกตัวนี้กันเลยครับไป อ่ามาแล้วนะครับ ก็มาเริ่มแกะกันเลยนะครับผม บอกไว้ก่อนนะครับรอกรูปนี้นะครับที่ผมสั่งไป ครับเป็นรอกDAIWAนะครับ เสียงคือโครมเหลือเกินนะครับผม คือโครมจริงๆชิ โอเค ชิ ฟิงนะ <laughs> หมดแล้วนะครับ นี่ดูกล่องกันเลยนะครับ สนมากนะครับว่างนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ โอ้ยหาเรื่องเสียตังค์ซื้อมาจนได้นะครับนะ ก็ชอบแหละชอบชอบรอกนะครับผมผมชอบรอกDAIWAนะครับ เห็นอะไรก็ไม่ได้อยากจะซื้อมาให้ดูกันนะครับผมอ่ะ ดูตัวรูปกล่องนะครับชื่อ T A M S L T สองพันห้า นะครับผม นะ ในประเทศไทยยังไม่มีนะครับอืมยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นดีกว่าผมยังไม่เห็นนะถ้าท่านไหนเอามาขายแล้วก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับเพราะผมไม่เห็นจริงๆนะครับเพิ่งเห็นแล้วก็สั่งมานะครับผมโอเคมี Maxil เอ ที ดี Air Rotor อ่า Air Rotor Air Rotor Thought Digger Machine Aluminum Spoon in Hand เหมือนเดิมนะครับผมรอบ ห้าจุดสาม น้ำหนักรอกสองร้อยสามสิบกรัมเบรกสิบกิโล นะครับรอบเก็บสายเจ็ดสิบห้าเซนลูกปืนหก กระบอกเอ้ยหกตลับนั่นเองนะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับมาแกะดูข้างในกันพร้อมๆกัน นะครับอ่าแกะมาแล้วฟุ้ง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  โอเค อืม แต่ว่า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 นะ นะครับผมแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าโอเคอะไรกันเนี่ยโอเคเป็นนะครับ ไดอะแกรมนั่นเองนะครับ นะ แขนนะครับ เบอร์สองพันห้าร้อยนะครับ ไดอะแกรมอะไรเนี่ยอ๋อซิมรองนะครับชิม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  ซิมรองซิมรองโอเคก็ไดอะแกรมนะครับผมอ่า ไดอะแกรมนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับผม มา unbox กันพร้อมกันเลย โอเคโอเคโอเค อ่าบัมปั๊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 มโอเค อืมได้อยู่นะครับได้อยู่ นะครับ ไป ดูตัวรอกกันเลยทุกคนนี่มาแล้วตัวรอกนะครับนี่เห็นกันไหมเอ่ยนี่ครับ เป็นตัวรอกนะครับ มาละมาละนะครับมาละมาละ มาละมาละ สั่งมาจากต่างประเทศนะครับเลยไม่มีประกัน นี่กองชีเหลืองอ่อยเลยนะครับ โอเค โอเคโอเค นี่มา นี่นะครับผมเรียบร้อยไมคลิป นะครับ นะ มีการตีกลับนะครับผม เพื่อ เขาไม่ให้นี้มา อ๋อ รู้แล้วทำไมประเทศไทยไม่มีขายจุก มันจุกในความรู้สึกนะครับทุกคน มันจุกจริงๆมากับผมนี้ได้ยังไง ทำไมถึงไม่มี แอปเปิลแอปเปิล ก็ถือว่าเป็นจุดๆหนึ่งที่เขาทำมาไม่ ไม่ดีเท่าที่ควรก็แล้วกันนะครับนะสำหรับตัวนี้ นะ ลื่นปื๊ดเลยนะครับนี่ spool นะครับ ตัว spool ก็โอเคนะครับ สีสันนะครับ นะ ตัวนี้นะครับน่าจะถูกกว่าDAIWA Fugo หน่อยหนึ่งนะครับ หรือเปล่านะผมไม่รู้นะเพราะผมไม่เคยเห็นในไทยนะครับผมก็ นี่ครับประมาณนี้ กล่องก็หน้าตาสีเหลืองๆ spool จะเจาะรูเป็นโพรงๆแบบนี้นะครับนะเป็น spool ตื้นนะครับทุกคน อืม เอ่อไหนดูสิ เป็นแม็กซิลนะครับกันน้ำเค็ม ทนทาน กริก กริกนะครับทุกคน ก็สามารถนะครับใส่ spool ของ เขาเรียกว่า อ่านี่ได้ นะครับ เอส แอล พี นะครับผม สีดำ นะครับ นะก็สวยไหมนะครับ สวยอยู่นะสวยอยู่ผมชอบผมชอบเลยว่าได้แหละมันเลยสวยนะครับวัสดุนะครับเหมือนฟูโก้ ทุกประการ นะครับ เพียงแค่ว่า เปลี่ยน spool ใหม่ เปลี่ยน spool ใหม่นะครับ ก็ นะมันก็เป็น รอกที่ค่อนข้างน่าใช้นะครับสำหรับการ แกะออกมาเห็นกันจะๆครั้งแรกนะครับนะแต่ที่ไม่มีคือ Airball นะครับผมซึ่งมันน่าจะมีนะครับ รู้สึกผิดหวังนะครับลึกๆแต่ว่านะ มันก็ตามราคานะครับ อ๋อตัวนี้ผมซื้อมาที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ค่อนข้างสวยนะ ถามผมว่าถ้าเล่นตัวนี้เนี่ย มันจะเล่นงานอะไรได้บ้างนะ ผมมองไปที่ ชายฝั่งนะครับ แค่ชายฝั่งพอ รอกเล็กไม่ควรออกจากฝั่ง นะครับ spool มันตื้นนะครับ ใช้ตีนะครับปลาช่อนได้ชะโดได้ กระพงได้แล้วแต่นะจะไปน้ำเช้าก็ไปนะครับผม รู้สึกผิดหวังไม่มีไอเบล ก็นะครับเล่นหมึกได้สบายนะครับน่าจะเหมาะกับหมึกนะครับใครอยากได้รอกเล่นปลาหมึก ปลาหมึกนะครับผมก็รอกตัวนี้นะครับเป็นรอกอีกตัวที่น่าซื้อกันเลยทีเดียวซึ่งถ้าถามผมว่าซื้อยังไงนะครับผมผมก็พูดยากนะครับมันเป็นอีกที่ที่สั่งยากแล้วกันนะครับ มันไม่เหมือนที่สั่งทั่วๆไปนะโอเค เอาเป็นว่ารอมันเข้าไทยแล้วกันครับถ้ามันเข้าไทยท่านก็จะได้ ซื้อกันในแน่นอนนะครับผม แต่สำหรับผม เดี๋ยวผมจะไปทำการรีวิวตกให้ท่านได้ชมกันแน่นอนครับผม นะ โอเค เล่นอาจิก็น่าจะเล่นได้นะ รอกเบอร์สองพันห้าร้อยเนี่ยหนักสองร้อยสามสิบนะครับผมก็ไม่หนักมากนะครับเพราะมันสองเบอร์สองพันห้าร้อยไง นะครับ โอเคแต่ โดยส่วนตัวนะเหมาะกับพวก cast งานชายฝั่งนะครับ จะ cast สาบ cast เก่า cast อะไรก็ cast ไปนะครับผม cast ได้หมดนะครับเพราะว่า มันน่าจะทำมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับพิกัดใส่สายนะครับใส่สาย ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับได้หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ แล้วก็ สาย ศูนย์จุดสองสาม มิลลิเมตรได้หนึ่งร้อยเมตรนะครับผม ส่วนสายถ้าเป็นสาย พี อี นะครับสาย พี อี เบอร์ ศูนย์จุดแปด นะ ทำไมเขาบอก ศูนย์จุดแปด ล่ะ คือเอาง่ายๆนะเล่นเป็นหน้าตัดดีกว่าเพราะว่าในกล่องอาจจะบอกไม่ตรงกับสเปคที่เราเห็นนะเอาเป็นหน้าตัดดีกว่าครับหน้าตัด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ได้สองร้อยเมตรถ้าเปรียบเทียบก็สัก สาย พี อี ศูนย์จุดสี่ ถักสี่นะครับจะประมาณนี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับได้สองร้อยเมตร นะก็เล่นงาน ยู แอล ได้อยู่ได้ครับได้ สาย พี อี หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสาม เรียกเป็นสาม ศูนย์จุดหนึ่งสาม มิลลิเมตรแล้วกันนะครับอย่าเรียก พี อี หนึ่ง เลย นะครับสาย ที่หน้าตัด กว้างโอ้ใส่สายนะครับถ้าเป็นสายสองปอนด์ที่ผมใช้อยู่นะครับสายสีเทา ที่ผมมีขายนะครับใครสนใจก็สั่งได้สายที่เหนียวมากนะผมใช้ประจำนะครับ ก็ใส่ได้กันเกือบสามร้อยเมตรทีเดียวใส่ได้สองร้อยเก้าสิบเมตรนะครับโอ้ว้าว น่าสนนะน่าเล่นอะไรจริงพวกตีขนเกาะอะไรพวกนี้ นะครับตัวนี้ น่าจะเล่นมันนะพวกตีแคโรบนเรืออะไรพวกนี้แคโรบนเรือน่าน่าจะผ่านตัวนี้นะ ผมว่าน่าจะโอเคเลยนะครับในมุมมองผมนะแล้วก็ใส่สาย พี อี หนึ่ง ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะ ไม่ใช่สาย พี อี หนึ่ง สาย พี อี ศูนย์จุดหนึ่งสาม มิลลิเมตรหน้าตัดนะใส่ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะครับทุกๆคน โอเคก็ประมาณนี้นะครับ แต่ เหลือ test จริงนะครับผมผมอาจจะไม่ได้เอาไป test อะไรที่มันดุเดือดมากนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะด้วยชื่อช่องนักกอล์ฟตกปลาผมก็ต้องซ้อมกอล์ฟนะครับผม อาจจะ test แบบ test แบบ test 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 นะครับ test แบบปลาเล็กๆอะไรพวกเนี้ยผมก็จะเอาไปลองหวดลองอะไรดูนะครับเพราะว่ามันก็ เป็นอ่าผมก็ชอบในการตกปลานะครับแต่ว่าอาจจะไม่มีหมายนะครับก็ขอประทานโทษด้วยนะครับซื้อมาเอาเรียกว่าซื้อมาให้เห็นกันแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะแล้วผมก็จับจับดูเนี่ยนะครับเทียบกับเบอร์พันก็ประมาณนี้นะครับผม อ่านะครับนี่เบอร์พัน นะ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นรอก ที่หน้าตาเหมือนฟูโก้ที่ไม่มีแอร์แค่นั้นแหละครับ นะใครใครชอบก็โปรดติดตามนะรอมันเข้าไทยนะครับใครที่ อืมนะครับ ก็โอเคนะผมก็โอเคโอเคกับมันแหละครับก็ประมาณนี้นะครับผม นะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมในการรีวิวรอกตัวนี้ ที เอ็ม เอส นะครับผม สองพันห้าร้อย นะครับ โอเค